บทบาทของจีนก็น่าจับตามองอย่างมากนะคะท่ามกลางสมรภูมิการสู้รบในสงครามรัสเซีย-ยูเครนวันที่ 387 ที่ยิ่งได้เห็นการยกระดับที่อาจจะเข้มข้นมากขึ้นไปอีก เมื่อโปแลนด์พันธมิตรเพื่อนบ้านใกล้ชิดของยูเครนก็ได้ให้คำมั่นเรื่องการส่งเครื่องบินรบไปการส่งรถถังนะคะและการประกาศจัดส่งเครื่องบินขับไล่ 4 ลำไปสมทบที่ยูเครนซึ่งนับว่าเป็นประเทศแรกที่ให้การสนับสนุนเครื่องบินขับไล่ค่ะและช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะปฏิกิริยาต่อการจัดส่งเครื่องบินของโปแลนด์ไปให้ยูเครนจะส่งผลอย่างไรต่อสมรภูมิการสู้รบค่ะ
นัยยะหนึ่งก็น่าจะยิ่งเพิ่มอุณหภูมิความขัดแย้งให้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็น่าสังเกตว่าเป็นความพยายามในการกดดันชาติตะวันตกอื่นๆรวมถึงสหรัฐให้ส่งเครื่องบินขับไล่มาให้ยูเครนด้วยหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้มีนัยสำคัญต่อสงครามไม่น้อยนะครับหลังจากประธานาธิบดีโปแลนด์ประกาศจัดส่งเครื่องบินขับไล่ให้ยูเครนใช้สู้ศึกกับรัสเซียครับ
W kolejności dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, 4 samoloty na Ukrainę w pełnej sprawności. Pozostałe samoloty są w tej chwili serwisowane, przygotowywane i będą pewnie sukcesywnie przekazywane.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, teraz.
ประธานาธิบดีอันเชดูดาแห่งโปแลนด์เปิดเผยว่าโปแลนด์จะจัดส่งเครื่องบินขับไล่มิก 29 จำนวน 4 ลำให้ยูเครนเร็วๆนี้ โดยเครื่องบินทั้ง 4 ลำอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีเครื่องบินอีกหลายลำที่อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อส่งไปให้ยูเครนในลำดับต่อไปนะครับ โดยโปแลนด์กลายเป็นสมาชิกนาโต้ชาติแรกที่ส่งเครื่องบินขับไล่ให้ยูเครนนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว หลังจากยูเครนร้องขอให้สหรัฐและพันธมิตรชาติตะวันตกส่งเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ให้ยูเครนใช้รับมือกับการโจมตีของรัสเซีย ปัจจุบันโปแลนด์มีเครื่องบินขับไล่มิก 29 อยู่ประมาณ 12 ลำครับทั้งหมดได้มาจากคลังของเยอรมนีตะวันออกในช่วงทศวรรษที่ 1990 โดยกองทัพอากาศโปแลนด์ก็จะได้เครื่องบิน FA-50 ที่ผลิตในเกาหลีใต้และเครื่องบิน F-35 ที่ผลิตในสหรัฐมาใช้แทนมิก 29 ที่ส่งมอบให้ยูเครนไปนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับโปแลนด์แน่นแฟ้นอย่างมากนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเมื่อปีที่แล้วโดยโปแลนด์ยังเป็นชาติสมาชิกนาโต้ชาติแรกที่ส่งมอบรถถังเลปเพิร์ด 2 จำนวน 14 คันให้ยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยครับ ด้านสโลวาเกียก็เป็นสมาชิกนาโต้ชาติที่ 2 ที่เตรียมส่งมอบเครื่องบินขับไล่มิก 29 13 ลำให้ยูเครนใช้รับมือกับรัสเซีย นอกจากนี้ยังเตรียมส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียตให้ยูเครนด้วยนะครับ ขณะที่ดามิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียวันนี้ออกมาโต้กลับว่าเครื่องบินขับไล่จากโปแลนด์และสโลวาเกียจะถูกทำลายนอกจากนี้ก็ยังย้ำว่าการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ยูเครนไม่ได้ช่วยพลิกสถานการณ์การสู้รบให้ยูเครนเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่อย่างใดครับ และนี่คือโฉมหน้าของเครื่องบินขับไล่มิก 29 นะครับเป็นเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียตถูกนำมาใช้โจมตีเป้าหมายทั้งทางอากาศและเป้าหมายภาคพื้นดินครับเครื่องบินรุ่นนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ 2,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้ในระดับความสูง 59,000 ฟุตหรือประมาณ 18 กิโลเมตรครับ แม้ว่าการขยับตัวของโปแลนด์จะเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารแต่ก็ยังไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกมในสงครามรัสเซีย-ยูเครนทั้งหมดนะครับ เดิมทีเนี่ยยูเครนน่าจะมีเครื่องบินรบในสมัยสหภาพโซเวียตอย่างมิก 29 และซู 27 ประมาณ 120 ลำในช่วงแรกๆของการทำสงครามแต่ว่าสภาพของเครื่องบินขับไล่ในกองทัพอากาศยูเครนค่อนข้างเก่าทำให้ยูเครนพยายามร้องขอเครื่องบินสมัยใหม่จากชาติตะวันตกมาโดยตลอดครับ วันนี้ทำเนียบขาวบอกว่าได้รับแจ้งเกี่ยวกับการตัดสินใจของโปแลนด์แล้วแต่ว่าท่าทีดังกล่าวไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดยืนของสหรัฐในเรื่องนี้แต่อย่างใด
So we were informed by the decision by Poland to provide the jets to Ukraine. So we continue to closely coordinate with our allies and partners, including Poland, as we provide assistance to Ukraine.
Nous avons d'abord monsieur.
ขณะที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าชาติตะวันตกไม่ควรจะให้ความสำคัญกับยุทโธปกรณ์ชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้นแต่จะต้องคำนึงถึงการนำอาวุธมาใช้งานในสนามรบด้วยนะครับ และการให้เครื่องบินรบ F-16 ของสหรัฐไปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงทั้งการฝึกอบรมและการบำรุงรักษา และแต่ละประเทศก็มีแนวทางในการให้ความช่วยเหลือยูเครนที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับ คุณณัฐาคุณผู้ชมครับการตัดสินใจของโปแลนด์และสโลวาเกียในครั้งนี้น่าสนใจว่าจะช่วยกระตุ้นให้สมาชิกนาโต้ชาติอื่นๆเดินรอยตามหรือไม่ในเรื่องนี้ยังต้องจับตามองกันต่อไปในระยะยาวนะครับ
แล้วสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่แนวหน้าที่มีเหตุปะทะกันอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะที่เมืองบักมุดซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนขณะนี้เกิดอะไรขึ้นคะหลังจากที่กลุ่มวากเนอร์ระบุว่ายึดครองพื้นที่ไว้ได้แล้วนะคะ
การต่อสู้เพื่อชิงพื้นที่ในบักมุดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคุณณัฐาแต่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่ากองทัพรัสเซียเองก็กำลังเผชิญกับความสูญเสียไม่น้อยในสมรภูมินี้ครับคุณผู้ชมครับสำนักข่าวรอยเตอร์สได้บันทึกภาพการต่อสู้ในเมืองบักมุดและพื้นที่ใกล้เคียงในขณะที่สงครามรัสเซีย-ยูเครนเดินหน้าเข้าสู่วันที่ 387 ครับ กำลังพลยูเครนในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบในบักมุดยังคงตั้งรับการโจมตีจากกำลังพลรัสเซียที่นำโดยกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์นะครับแต่สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานอ้างนายทหารระดับสูงยูเครนว่าการโจมตีของรัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครนเริ่มลดระดับลงจากประมาณ 100 ครั้งต่อวันเหลือ 30 ครั้งต่อวันเท่านั้นและความเคลื่อนไหวของรัสเซียในภาคตะวันออกอาจจะเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังสูญเสียกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ไปเป็นจำนวนมาก แม้ว่าการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายในบักมุดยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากกลุ่มวักเนอร์ยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองนี้ได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สถาบันศึกษาสงครามในวอชิงตันดีซีของสหรัฐประเมินว่าความขัดแย้งระหว่างกลุ่มวักเนอร์กับกระทรวงกลาโหมรัสเซียอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการโจมตีของรัสเซียด้วยนะครับเนื่องจากกลุ่มวักเนอร์เพียงกลุ่มเดียวไม่เพียงพอในการยึดครองเมืองบักมุดได้อย่างเบ็ดเสร็จ และท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่างที่คุณณัฐารายงานไปเมื่อช่วงต้นครับฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้ยกหูหารือกับดมิโทร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนเพื่อแสดงความกังวลต่อสถานการณ์สงครามนอกจากนี้ก็ยังแสดงจุดยืนสนับสนุนการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามขยายวงจนไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ด้านคูเลบาก็ย้ำถึงความสำคัญในการปฏิบัติตามสู่สันติภาพ 10 ข้อ หรือว่า Peace Formula ตามข้อเสนอของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว โดยรัสเซียจะต้องถอนทหารออกจากยูเครนฟื้นฟูบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนยุติการใช้ความรุนแรงและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีโดยศาลพิเศษที่ตั้งขึ้นมาใหม่ด้วยครับ บทบาทของจีนในสงครามรัสเซียยูเครนช่วงนี้น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐาเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างที่น่าสนใจตั้งแต่การออกมาประกาศจุดยืน 12 ประการเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งเสนอว่าจะเป็นตัวกลางในเรื่องของการหารือเกี่ยวกับการเปิดทางขนส่งธัญพืชในทะเลดำด้วยต้องรอดูว่าการพบกันระหว่างสีจิ้นผิงกับปูตินในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อสงครามรัสเซียยูเครนด้วยนะครับ
นั่นสิคะต้องมาดูว่าแล้วจะมีการเทียบเคียงรายละเอียดที่แต่ละฝ่ายเสนอหรือไม่โดยเฉพาะ 12 ประการที่จีนเสนอ แล้วก็ข้อตกลงสันติภาพ 10 ข้อที่ยูเครนเสนอด้วยนะคะ
และถ้าสามารถไกล่เกลี่ยได้สำเร็จเนี่ยก็น่าจะทำให้ระเบียบโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันแล้วก็น่าจะสร้างโลกหลายขั้วอำนาจอย่างที่ปูตินกับสีจิ้นผิงมักจะย้ำมาโดยตลอดด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ